โยโย่สวัสดีครับมาพบกับแอดออฟอีกเช่นเคยนะครับแหมก็ห่างหายกันไปนานนะครับพอดีพี่ออฟไปต่างประเทศมานะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับแต่วันนี้นะครับรีบมาทำลงให้แน่นอนนะครับแล้วก็จะพาไปวัดดวงคุณผู้ชมนะคือไปเปิดแพ็ค Step Up มันก็เถอะโอเคไปนะครับไปเปิดหาพี่ไรอันนะครับพ่อหนุ่มสุดหล่อของพวกเราเนี่ยนะผู้ชมนะครับก็นะครับมาที่ร้านค้าใบเรียกนะครับก็เป็นกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมแพ็กเกจ Step Up ก็จะเปิดนะครับเจ็ดแพ็คนะครับแพ็คที่เจ็ดการันตีนะครับเจ้าบักไรอันแน่นอนนะครับส่วนระหว่างทางเนี่ยก็รู้เรื่องครับว่าดวงคุณจะมาแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าทั้งหมดใช้ หนึ่งพันหกร้อย รูบี้นะครับในการเปิดให้ครบเจ็ดแพ็คแล้วก็ได้ไรอันการันตีกันไปฟรีๆเลยนะครับว่าแล้วเนี่ยพี่ออฟเนี่ยก็มาลุยกันหน่อยสักครับผมก็ เจ็ดแพ็คนี้ จะมีแสงให้ฉันสักหน่อยไหมนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับคลิปนี้แบบมาไวไปไวเคลมเร็วแล้วเปิดกันไปแล้วครับแพ็คแรกป๊าบปุ๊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 บ เฮ้ยสามใบเว้ยเฮ้ยสามใบก็มาแล้วเปิดใบนอกก่อนครับเป็นเคล็ดการันตีครับจะป๊าบ อือ โป๊ะอืมอื้ออืมปิดท้ายด้วยพระเอกอีวานและคังแจและพี่หมูฮาวทุยนะครับแพ็คที่สอง สองร้อยวิจัดไปแพ็คแรกมันลองเชิงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันเริ่มเอาเบเบนทุยมันเริ่มมาแล้วครับผมสี่ใบแล้วนะฮะก็ดูกันว่าจะรอดไหมจุ๊บอืมโซอีแล้วยังไง ยังไงล่ะคือบอกแล้วว่าแพ็คแรกนี่มันมันก็แค่เป็นเป็นน้ำจิ้มออเดิร์ฟโอ้โหลายถึงกับเด้งขอปิดลายแป๊บแล้วมันยังไงดีบอกเลยว่าแพ็คนี้เจ็ดแพ็คไลอันไม่ได้มาตัวเดียวและแพ็คนี้มันต้องเป็นไลอัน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  คือยืนอยู่ที่หน้าจอ สี่สิบหกแล้วอ่ะอืมก็ อืมครับ ครับผมผมนี่ลุกขึ้นเลยครับไปต่อครับแพ็กสาม นี่ <laughs> เสียมาทำไมวะหนึ่งสองสามสี่เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บุมบอมบุมบอมบุมบอมและแพ็กนี้ครับจะต้องมีแสงหนึ่งใบไหมล่ะมันไม่แล้วมันจะมาไหมแล้วมันก็แหลกคูณรูลิป ไป เฮ้ยแพ็กที่สี่ครับผมจะได้เป็นนะฮะอ่าการันตีธาตุแน่นอนนะครับซึ่งบอกเลยว่าแพ็กเนี้ยนะครับรู้เรื่องเหมือนกันครับและมาอืมยังครับยังมันยังไม่มาละแสงและสุดท้ายแล้วมันจะอยู่ตรง อืม ยังครับยังครับยังของข้ายังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับและได้ใบจักรพรรดิอุปกรณ์หกดาวใบเลือกอืมสี่ใบอีกแล้วไงล่ะไงล่ะคือไม่มาเยอะๆให้หน่อยเหรอนะครับผมแล้วก็แพ็กนี้ต้องมีแสงหนึ่งอันแน่นอนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะครับคุณผู้ชมและ ยางยางหลอกไงหลอกให้ตื่นเต้นไปอย่าง เล่นเกมจับคู่เหรอ ไปเจียวหืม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 เฮ้ยปะอืม อืมตั้งห้าดาวเนี่ยอืมโอเคอะ และแพ็กที่หกครับผมไปแล้วมาแค่สามใบ ทำไมมันต้องมีเบนตรงกลางเฮ้ยแต่เมื่อกี้เบนตรงกลางเนี่ยมันมันมีอลิเซียไงมันไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่การมีเบนตรงกลางเนี่ยมันมันมีมันมีพื้นฟ้าไงนะจำได้ปะอยู่ตรงนี้แต่ว่าอลิเซียไม่เอานะนะครับและเบนอาจจะประทานพรนะครับให้โชคแล้วมาตรงนี้มันเป็นหมิงหมิงอีกแล้วแล้วก็ยังไม่มีแสงแล้วก็สุดท้ายใบนี้ก็ยังเป็น ไม่น่าพูดว่าเบนให้โชคเลย มึงให้ตัวเองอีกเหรอเมื่อกี้ก็มี มีอะไรนะไปเจียวสองใบเมื่อกี้มิงหมิงนี่มิงหมิงอีกแล้วแล้วก็มีเบนอีกสองใบนี่กูเล่นเกมจับคู่เลยนะครับและแพ็กสุดท้ายนี้ครับได้การันตีเป็นอัศวินกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับไรอันนะครับสี่ดาวหนึ่งใบนะครับและเปิดมากูมีแค่สามใบ ทำไมมันไม่มีแบบเยอะๆเหมือนคราวก่อนที่มันทองแบบสิบเอ็ดใบเลยแบบ เออให้ลุ้นสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมเชื่อว่าจะต้องมีหนึ่งในสามเป็นแสงฟ้าแน่นอนยังไม่มีหรอกสนิปเปอร์แล้วมันอยู่ เลย อืมก็นั่นแหละคุณผู้ชมก็ตามนั้นนะครับผมนะก็ Step Up นะครับก็อย่าไปหวังหาเหวอะไรมากมายนะครับกับระหว่างทางเจ็ดแพ็คนะครับผมช่วยบอกทีนะครับว่าทุกคนก็ไม่ได้เป็นผมทำให้ผมรู้สึกสบายใจนี่ไงนี่ไงนะอีดกอลิเซียเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าจะมาทำไมนะครับก็อุตส่าห์โชว์อยู่นะที่หน้าล็อบบี้แรกแล้วกูมีสี่สิบหกแล้วไงนะครับแม่นางคิริเอลก็เหมือนกัน
เป็นการต่อสู้อันทรงเกียรติ
นะครับ คือเป็นสองตัวที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นสามตัวแห่งแก๊งคณะปฏิวัติแล้วกันนะครับนี่เป็นหัวหน้านะฮะอันนี้เป็นเอ่อหัวหน้าเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งหัวหน้าหน่วยที่สองนะครับผมอลิเซียเป็นเป็นผู้นำแล้วกันนะครับผมก็นำพามาซึ่งตัวมันอีกตัวหนึ่งนะครับก็ทุยนะครับพอแล้วนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยทุกคนก็จะได้นะครับบักไรอันนะครับผมไปเอ๊ะมันอยู่ที่ไหนวะมันมันเข้าเลยปะอยู่ในกล่องจดหมายจำไม่ได้ละขอไปดูถ้าจะเป็นกล่องจดหมายหรือเปล่า
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
มีปะมีปะอยู่ไหนวะคุณผู้ชมเอ้าไรอันผมหายเอ้า อ๋อ แอบอยู่หน้าสองไอ้บ้าหาตั้งนานทุยหาไม่เจอตะดาน
เป็นการต่อสู้ที่แสนจะง่ายดาย
อืมยังไม่ได้สู้เลยฉันเพิ่งเปิดเกมมาเนี่ยนะครับโอเคคุณผู้ชมนะครับก็มีแล้วตัวหนึ่งนะครับอืม แล้วก็ Step Up ได้ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวทำสามสองลงอันนี้ให้ดูอีกแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็แวะมาทักทายกันนะครับเดี๋ยวจะคิดถึงกันหรือหรือไม่คิดถึงก็ไม่รู้แต่ว่าอยากทำนะครับผมก็อยากก็คิดถึงทุกคนแหละนะครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปบอกเลยอันสุดหล่อ นะครับผมพรุ่งนี้อัปเดต patch ด้วยนะครับแล้วไงติดตามกันด้วยนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยถ้าสมน้ำหน้าพี่ออฟนะครับแล้วก็กด subscribe ถ้าสมเพศนะครับผมแล้วยังไงติดตามนะครับผลงานความเกลือนะครับกับคลิปของ อาร์ ที วี ได้ใหม่ทุกเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Seven Knights อาร์ โอ วี นะครับหรือเป็น Lineage ครับเกลือทุกเกมนะครับแล้วไงเนี่ยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เออ